ท่านเจมส์
อืมอะไรเพื่อนก๊อฟ
ผมมีข้อเสนอมาให้ท่าน
ข้อเสนออะไรล่ะว่ามา
ท่านแค่เต้นเพลงอ๊อดแอดของพี่เท่งเนี่ยเพลงใหม่
อืม
ถ้าท่านชนะเนี่ย ท่านได้20,000 บาท
ฮะเงินเท่าไหร่นะ
20,000 บาทท่านฟังไม่ผิดหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นผู้ทรงศีลเราไปเต้นท่าแบบนั้นไม่ได้หรอกท่านอย่ามายุ่งกับเราเถิด
20,000 บาทเลยนะท่าน ท่านเอาเงินไป สร้างหลังคาโบสถ์ได้เลยนะ
ไม่ได้มันไม่เหมาะสม
ท่านไม่เอาเดี๋ยวผมไปแล้วกัน
อย่าด่วนสรุปอะไรแบบนั้นสิ
โอ้ท่าน
แหม อย่าด่วนสรุปอะไร เอาเป็นว่า เรื่องนี้ให้เราคิดก่อนละกัน
โอเคโอเคท่านผมลาแล้ว
อืม
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันก็แจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กบอดแอบแทงโปพี่ก็จะโทรให้นาทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ